สโลแกนมิตรภาพที่ผลิบาน เปิดฉากด้วยการฉายภาพขนาดใหญ่บนพื้นสนามถ่ายทอดดอกไม้ประจำชาติของทั้ง 11 ประเทศอาเซียนนะครับ เบ่งบานไปพร้อมกัน โดยมี ดอกไม้ประจำชาติไทยคือดอกราชพฤกษ์อยู่ตรงกลางนะครับ
เป็น ดอกไม้ประจำชาติไทยในรูปแบบบอลลูนนะครับ เป็นบอลลูนเป่าลมขนาดใหญ่ค่อยๆปรากฏขึ้นมา ความหมายก็คือ บทบาทของประเทศเจ้าภาพที่เปิดรับและเชื่อมโยงมิตรภาพ มิตรประเทศอาเซียนไว้ด้วยกันนะครับ งดงามมาก
ใช่ค่ะถือเป็นการแสดงชุดสุดท้ายนะคะ ของพิธีเปิดในครั้งนี้
อยากจะขอแค่ฉันนั้นมีแต่เธอ อยากจะรักอยากจะรักเธอนานเท่านาน อยากจะขอแค่รักและความผูกพัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรื่อยไป มาเถิดมารักกับฉัน ฉันจะเก็บเธอไว้กับใจ พร้อมจะอยู่กับเธอเสมอไปเหนื่อยเพียงใดนานเพียงใดจะทำเพื่อเธอ เพราะเธออยู่เป็นคู่กับฉัน ฉันจะอยู่เป็นคู่กับเธอ รักและห่วงแต่เธอเสมอ อยากให้เธอคนเดียวเป็นหนึ่งในใจ ซึ่งจริงๆเวลาที่ได้มาเจอ ซึ่งจริงๆเวลาเธอยิ้มมาให้ ทุกเวลาดวงตาไม่ยอมไม่พร้อมมองใคร มองเพียงแต่เธอเท่านั้น อยากจะขอแค่ฉันนั้นมีแต่เธอ อยากจะรักอยากจะรักเธอนานเท่านาน อยากจะขอแค่รักและความผูกพัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรื่อยไป
เพลงรักหนักแน่นนะครับในเวอร์ชันออเคสตราโดยนักร้อง Friends of SEA Games ทั้ง 7 ท่านนะครับ
ก็เป็นถือว่าเป็น Sport Ambassador ของการแข่งขันคราวนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
มีใครบ้างนะครับ
มีคุณคริสพานิชนะคะทีทัศน์จึงมณีรัตน์หัสนัทพินิวัฒน์ภานุวัฒน์โสประดิษฐ์หลงซื่อลีนเรศพร้อมเผ่าพันธ์และเจตพิพัฒน์จิลพรพัฒน์ค่ะ
เอาละครับแล้วก็นี่เป็นเซอร์ไพรส์ที่อาจจะ
Big Surprise ที่เรียกกันว่า Big Surprise ใช่ไหมคะ
แต่หลายคนทราบแล้วนะ
รออยู่เหมือนกันค่ะ
แฟนคลับเยอะครับ
อากาเซ่นะคะ อากาเซ่ของ